โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเราก็สู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมมีหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับจะมาแนะนำนะเพื่อนสำหรับใครที่ใช้คีย์บอร์ดเจ้าตัวของ MONSGEEK นะครับทุกคนหรือว่า m e l g e e k หรือว่า akko นะครับทุกคนก็คือในเครือตระกูลเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ครับเขามีปล่อยฟีเจอร์สำหรับ เจ้าตัวคีย์บอร์ดบางรุ่นนะครับทุกคนที่สามารถรองรับเจ้าตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ชื่อว่า SOCD มาแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับทุกคนก็ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปที่ด้านบนนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับคีย์บอร์ดที่ผมใช้รุ่นนี้ก็คือ M1W SP HE นะครับทุกคนก็เป็น Hall Frame นะครับเพื่อนๆเป็นคีย์บอร์ดMechanical นะครับทุกคนไม่ Magnetic ผมชอบสับสน Magnetic กับ Mechanical นะครับอ่ะ Magnetic Switch นะครับทุกคนก็มีการตั้งค่า Rapid Trigger ได้เนาะก็ตอนนี้ครับทุกคนผมได้เลื่อนมาดูอัปเดตล่าสุดที่เขามีนะครับเพื่อนๆก็คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับคือฟีเจอร์หลักๆเขาก็ดีแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าผมไปสะดุดตรงจุดหนึ่งตรงตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับเพื่อนๆที่ชื่อว่าเจ้าตัว MONGEEK Snap Key นะทุกคนซึ่งมันเพิ่งจะอัปเดตขึ้นมานะครับทุกคนเจ้าตัวนี้ก็ชื่อว่า SOCD ครับทุกคนพูดง่ายๆคือสมมติว่าถ้าเพื่อนๆกดตัว A อยู่นะครับแบบในรูปเลยนะครับเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆกดตัว D ต่อนะครับโดยที่ยังไม่ปล่อยตัว A ต่อก็คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องปล่อยตัว A เนาะมันก็จะทำงานที่ปุ่มที่ 2 ทันทีเลยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ตัวทาง MONGEEK นะครับทุกคนเขารองรับอยู่แค่ 2 ปุ่มนะครับยังไม่ได้รองรับยังไม่รองรับอะไรยังไม่ได้รองรับทั้งคีย์บอร์ดทั้งหมดนะสมมติเพื่อนๆต้องการตั้งทั้งคีย์บอร์ดทั้งหมดเลยให้เหมือน wooting เนี่ย wooting มันสามารถตั้งได้ทุกตัวแล้วเนาะแบบสามารถกดปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้เพื่อไม่ให้ซ้ำกันหรือไม่ให้ cancel ปุ่มเก่าเพราะว่า คีย์บอร์ด magnetic ครับต้องอธิบายก่อนว่ามันจะมีระยะการกดและการปล่อยนะบางทีเพื่อนๆกดแล้วปล่อยไม่ทันอะไรเงี้ยเออ A กับ D เนี่ยเป็นทีเนี้ยพอ A กับ D มันกดพร้อมกันทุกคนกลายเป็นว่ามันจะทำงานที่ปุ่มแรกก่อนปุ่มที่ 2 ที่เรากดไปมันจะไม่ทำนะครับเพื่อนๆเช่นผมกด A อยู่แล้วผมมากด D เงี้ยตัว A ที่ผมยังไม่ได้ปล่อยอ่ะมันก็จะคาที่ A อยู่ตัว D มันก็จะไม่ทำงานนะทุกคนเพราะงั้นครับเจ้าตัวฟีเจอร์ตัวนี้ครับทุกคน SOCD เนี่ยก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งตอนเนี้ยต้องบอกว่า
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีย์แฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
มันเป็นฟีเจอร์ที่เริ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มคีย์บอร์ดบางรุ่นนะครับที่สามารถอัปเกรดได้ทุกคนก็ไม่รอช้าครับเพื่อนลองอยากให้เพื่อนนะครับลองเข้าไปที่เช็คของเว็บของ MONGEEK ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนหาเจ้าตัว product ของตัวเองนะครับเพื่อนๆว่าใช้ product ตัวไหนอยู่นะครับแล้วก็ลองดูคำว่า MONGEEK Snap Key ครับว่ามีฟีเจอร์ตัวนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนถ้ามีก็กดคำว่า upgrade guide ไปแบบนี้ครับเพื่อน ก็หลังจากที่เพื่อนกดคำว่า upgrade guide เข้ามานะครับคือผมเปิดหน้าต่างไว้แล้วนะครับทุกคน เจ้าตัว upgrade guide ครับเขาจะบอกเราว่า how to use Snap Key ครับทุกคน ก็ตอนนี้ครับเขารองรับM1WHE and M1W V3HE in ANSI layout only นะครับทุกคนอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเอาจริงๆแปลว่าอะไรหรือว่ามีคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่รองรับแล้วบ้างเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ขึ้นการอัปเดตตัวนี้นะครับทุกคนผมแนะนำนะอัปเดตได้ก็อัปเดตนะเพื่อนได้ใช้เจ้าตัวฟีเจอร์ตัวนี้แจ่มกว่าเยอะครับทุกคน ก็ขั้นตอนแรกที่เขาแนะนำครับ ตรงนี้ผมแปลออก <laughs> พี่ดาวน์โหลด the snap key ครับทุกคน ตอนแรกผมงงครับว่าไอ้ปุ่มดาวน์โหลดมันอยู่ตรงไหน ผมเข้าใจว่าปุ่มดาวน์โหลดมันอยู่ตรง support หรือเปล่าว่าไม่ใช่นะครับทุกคนปุ่มดาวน์โหลดคือกดคำว่า snap key ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปตรงนี้หนึ่งครั้งเลยนะครับคำว่า snap key นะครับทุกคน ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ครับของเพื่อนๆนะครับทุกคน แล้วก็มันจะเป็นโปรแกรมแยกนะ ต้องบอกว่ามันเป็นโปรแกรมแยกที่มันจะไปทำการอัปเดตเจ้าตัวคีย์บอร์ดของเราก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ค่อยมาอัปเดตในเจ้าตัว driver นะครับ เพราะงั้นครับทุกคนต่อให้มี driver อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดตั้งตัวเนี้ยเจ้าตัวฟีเจอร์ตัวใหม่เนี่ยก็จะไม่มานะครับทุกคน โอเค ก็หลังจากที่เพื่อนทำการโหลดมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือผมโหลดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปที่หน้าที่ผมโหลดมาก่อนนะครับ โอเค ก็หน้าที่ผมโหลดมานะครับเพื่อนๆจะมาหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จริงๆแล้วถ้าท่านเพื่อนโหลดมาก็จะมีภาษาจีนผสมผสมอยู่ครับคือไฟล์ตัวเนี้ยมันเป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดมาเนาะ วิธีการที่จะปลดไฟล์ที่ถูกบีบอัดครับทุกคนก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปครับเพื่อนๆ ดับเบิลคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับแล้วกดคำว่าแยกทั้งหมดนะครับแล้วก็แยกไว้ในไดร์ดาวน์โหลดก็ได้ครับทุกคนเวลากดแยกทั้งหมดนะครับเพื่อนเนี่ยมันจะขึ้นไดร์นะครับว่าเพื่อนต้องการแยกไปที่ไดร์ไหนนะครับทุกคนซึ่งจริงๆกับผมแยกไปแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะทับกับไฟล์เก่านะครับจริงๆตรงนี้เพื่อนๆสามารถแยกไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับลองเลือกดูว่าจะไว้ที่จุดไหนนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆแยกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมพับจอไปก่อนเนาะคือแยกให้เรียบร้อยทุกคนแล้วหาไฟล์หาตำแหน่งของไฟล์ตรงนี้ให้เจอนะว่าไปแยกไว้ที่ไหนนะครับเพื่อนๆพอแยกไปแล้วครับไฟล์มันก็จะมาโผล่เป็นหน้านี้ครับก็จะเป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้ครับทุกคนก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่ภายในทุกคนแต่มันคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะมีไฟล์ตัวเนี้ยคือเป็นไฟล์ที่สามารถกดเข้าไปใช้งานได้แล้วเป็น .exe และสามารถเข้าใช้งานได้เมื่อกี้คือไฟล์ที่ถูกบีบอัดมายังใช้งานไม่ได้นะครับต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนเนาะโอเคเพื่อนๆให้ดับเบิลคลิกไปคำว่า Orion 2แบบนี้ครับทุกคน ก็ตามวิธีการที่เขาบอกเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะครับทำการอัปเกรดนะครับให้เป็นเวอร์ชันเดี๋ยวผมขออนุญาตยกมาเทียบใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆของผมก็คือเวอร์ชัน3151อ่ะเปรียบเทียบตัวเลขตรงกันครับ PID 5009 ครับตรงกันครับ ID 1604 3 จุดที่เขาให้เพื่อนๆได้เช็คนะครับ ID 604 ครับ 1 ตัวเวอร์ชัน104 แล้วก็RF เวอร์ชัน V 200 นะครับทุกคนก็จริงๆของผมตอนที่ผมกดอัปเกรดไปเมื่อกี้มันมีกดอัปเกรด2ครั้งเนาะมันจะเป็นเวอร์ชันไปเป็น V 180 ก่อนแล้วก็ขึ้นมา V 200 ก็ทำการกดอัปเกรดเข้าไปทั้ง2ครั้งเลยครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่มีไวรัสไม่มีอะไรนะเพราะมันเป็นของเจ้าตัว MONSGEEK เองนะครับเพื่อนๆก็ทำการอัปเกรดให้เรียบร้อยครับมันจะขึ้นนะว่า success ประมาณ 2 รอบนะครับทุกคนตัวนี้ผมกดอัปเกรดไปแล้วเนาะมันคงอัปเกรดซ้ำไม่ได้แล้วครับทุกคนเพราะว่าตัว driver ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับโอเคก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการ เรียกว่ากดอัปเกรดเจ้าตัว Royal Upgrade Tool แล้วนะทุกคน ทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าเพื่อนๆมี driver ของเจ้าตัว MONGEEK อยู่แล้ว เช่น ผมมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน วิธีการนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปลบ driver ตัวนี้ทิ้งออกไปก่อนนะครับ คือมีไม่ว่าเพื่อนมันจะมี driver รุ่นไหน driver เวอร์ชันอะไรอยู่ ทาง MONGEEK แนะนำให้ลบ driver ตัวเก่าทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยโหลดตัวใหม่เข้ามาครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนาะตัวนี้อันนี้คือผมติดตั้งใหม่ไปแล้วนะ วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้ไปดาวน์โหลดที่ตรงหน้านี้ครับทุกคน หน้าดาวน์โหลดตัวนี้ครับเพื่อนๆถ้าใครงงว่าอยู่ตรงไหนให้กดคำว่า support ตรงนี้ครับเพื่อนแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดที่หัวข้อที่ 2 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆหานะครับว่าคีย์บอร์ดของเพื่อนใช้รุ่นอะไรอยู่นะครับก็อย่างของผมเนี่ยผมจะเป็น M1W M1W ก็จะอยู่ในหัวข้อตัวนี้ครับ MONGEEK Driver ผมใช้เป็น Windows นะครับเพื่อนๆนะ M1W นะครับก็ผมก็จะทำการกดดาวน์โหลดและติดตั้งมาทุกคนในหัวข้อของการติดตั้งผมอาจจะไม่ได้ลง detail ลึกแล้วกันนะเพื่อนเพราะว่าการติดตั้ง driver ผมคิดว่าถ้าใครเคยติดตั้งแล้วก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับทำการโหลดและติดตั้ง driver ใหม่ทุกคนก่อนที่จะทำการติดตั้ง driver ตัวใหม่อย่าลืมไปลบโปรแกรมตัวเก่าทิ้งนะครับผมเสริมนิดนึงแล้วกันเผื่อใครจะงงนะครับก็วิธีการลบโปรแกรมตัวเก่าทิ้งครับทุกคนสำหรับ driver ตัวเก่านะใครที่ไม่รู้ว่า driver ตัวเก่าอยู่ตรงไหนนะครับให้พิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะครับคำว่าเพิ่มหรือเอาโปรแกรมออกแบบนี้ครับทุกคน หรือว่า install and install or uninstall โปรแกรมนะครับในคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะถ้าภาษาไทยก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับเพื่อน และเพื่อนนะครับเลือกครับทำการเลือกมาด้านล่างเลยนะครับ เลือกหาว่าเจ้าตัว driver MONGEEK ครับทุกคน หรือว่า akko หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาอยู่ในเครือเนาะถ้ามีเนี่ยครับทุกคน MONGEEK แบบเนี้ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการอัปเดตเจ้าตัว S O S O ไออะไรนะผมลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> ไอเจ้าตัวฟีเจอร์ใหม่อ่ะเออทำการลบ driver ตัวเก่าทิ้งไปก่อนนะครับทุกคนก็ทำการถอดการติดตั้งไปก่อนนะครับเนี่ยอันนี้คือขั้นตอนการลบนะ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็แค่ไปกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับก็คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งครับเพื่อนทำการกดดาวน์โหลดมาแบบนี้ครับก็จะขึ้นทำการดาวน์โหลดที่หน้ามุมขวาของ Google Chrome นะทุกคนสำหรับ driver ที่ทำการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าอยู่ที่ตรงไหนครับก็เวลาดาวน์โหลดมาแล้วครับทุกคนปกติมันจะอยู่ในไฟล์ของการดาวน์โหลดนะครับซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นเนี่ยครับหน้าตาของเจ้าตัว driver ครับเพื่อนๆก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมดับเบิลคลิกเข้าไปในขั้นแรกก่อนแล้วกันนะทุกคนนี่คือผมติดตั้งไว้แล้วนะผมไม่ได้ติดตั้งซ้ำนะเห็นไหมทุกคนมันไม่ยอมให้ติดตั้งซ้ำนะครับเพราะว่าไฟล์จะมีปัญหานะครับก็คิดว่าไอ้เรื่องของการติดตั้งอ่ะน่าจะไม่มีปัญหากันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูครับว่าการอัปเดตเจ้าตัวฟีเจอร์ SOCD ที่เป็นฟีเจอร์สำคัญที่ Wooting เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็หลาย ๆ ค่ายเริ่มอัปเดตซอฟต์แวร์มาเนี่ย มีผลการใช้งานทำยังไงบ้างครับทุกคนโอเค ไปที่ตัวของเจ้าตัว MONGEEK นะครับต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการอัปเดตเจ้าตัว driver นะครับในหัวข้อของ Advanced ตัวเนี้ยมันจะไม่มีหัวข้อของคำว่า snap key ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้เนาะแต่ตรงนี้มันจะมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับทุกคนเอาจริงๆแล้วนะทุกคนปุ่มที่ทาง MONGEEK แนะนำครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับทุกคนแบรนด์ MONGEEK หรือ akko เนี่ยผมคิดว่าเขายังไม่รองรับเต็มฟีเจอร์ถึง 4 ตัวเหมือนกับทาง Wooting เนาะเขาเปิดมาแค่ตัวเดียวก็คือการปรับปุ่มได้แค่ 2 ปุ่มนะครับยังไม่ได้รองรับทั้งคีย์บอร์ดนะคือบางปุ่มอย่างการตั้ง rapid trigger เนี่ยเดี๋ยวผมถอยไปดูนิดนึงแล้วกันเผื่อใครงงนะครับอย่างการตั้ง rapid trigger เงี้ยอย่างเงี้ยครับทุกคนมันจะมีการให้เลือกแป้นพิมพ์ทั้งหมดเนาะเออแล้วก็ trigger อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยคือของทาง MONGEEK อ่ะเขายังไม่มีในส่วนของ ส่วนของการตั้งค่าแป้นพิมพ์ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเพราะงั้นนะเผื่อใครงงนะทุกคนไม่ต้องงงนะครับว่าเพราะว่ามันยังมีแค่ใช้ได้แค่ 2 ปุ่มนะครับเดี๋ยวผมยืนยันไปก่อนเพราะว่าผมเพิ่งโหลด driver มานะครับเพื่อนๆโอเค นี่เป็น ซอฟต์แวร์ตัวใหม่เลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำการปรับเทียบเลยนะครับเพื่อนๆโอเค แล้วก็ไปที่ตัวเดิมครับทุกคนไปที่การตั้งค่าแล้วครับ Advanced นะครับทุกคนแล้วก็มา Snap Key ครับปุ่มที่ผมแนะนำนะใครที่ใช้เล่นเกม FPS บ่อยๆทุกคนก็จะเป็น A กับตัว D ครับก็คืออันโยกซ้ายขวานั่นแหละเพราะว่า W กับ S อ่ะผมคิดว่าคือมันใช้แค่นิ้วกลางอ่ะปกติแล้วมันใช้นิ้วเดียวอยู่แล้วครับทุกคนแต่ A กับ D มันใช้ 2 นิ้วเนาะมันมีโอกาสที่จะเกิดการขัดกันได้ทุกคนเพราะงั้นปุ่มแรกที่ผมจะตั้งครับก็คือปุ่ม A ครับเพื่อนๆปุ่มที่ 2 ที่ผมจะตั้งครับก็คือปุ่ม D ครับก็คือเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกคนแล้วก็ทำการกดการยืนยันครับ Snap Key is an option feature and each game may have it on guideline ครับทุกคนก็ลองอ่าน ขั้นตอนต่างๆ แล้วกันเผื่อใครไม่ชอบก็ทำการลบทิ้งได้นะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยครับว่าเจ้าตัว SOCD เนี่ยสะกดถูกหรือเปล่า <laughs> คือมันมีผลกับเกม FPS มากๆนะผมใช้คำนี้เลยครับเพื่อนๆคือกับเกมอื่นอ่ะเกม MOBA อะไรพวกนี้มันยังไม่ได้เห็นผลมากนะเพราะว่าปุ่มมันมีโอกาสที่จะกด 2 ครั้งติดหรือ2ปุ่มติดแต่ยากมากเนาะแต่ว่าสำหรับเกม FPS เนี่ยผมเจอปัญหาบ่อยมากครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรใหม่ๆที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ยคือเจอปัญหาตลอดเลยทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันดูครับเพื่อนๆสำหรับซอฟต์แวร์ที่เขาอัปเดตมาให้ครับถือเป็นอะไรที่แจ่มมากไม่ต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่ครับทุกคนก็วันนี้ใครมีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับทุกคนบางส่วนอาจจะอธิบายไม่เคลียร์นะเพราะว่าไม่อยากจะพูดให้คลิปมันยาวมากเดี๋ยวมันจะออกทะเลนะทุกคนเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนเตือนมาแล้วว่าเริ่มพูดออกนอกทะเลเยอะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ